วันที่ 14 สิงหาคม 2567 ครับ ที่ห้องประชุมสารสิน อาคารสิริคุณากร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ดร.ณัฐสมล ธนกุลรังสฤษฏ์รองอธิการบดีฝ่ายกฎหมาย และสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ภัทรพงศ์ มกรเวช คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสุมิศักดิ์ พลล้ำ ประธานชมรมหมอลำเรื่องต่อกร และนายภู่กัน ปุริสาย หรือบอย ศิริชัย รองประธานชมรมหมอลำเรื่องต่อกรครับ ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรม HOPE for Health มหกรรมคอนเสิร์ตการกุศล ศิลปินรวมใจเพื่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองครับ โดยคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเฮาร่วมมือกับชมรมหมอลำเรื่องต่อกรจัด HOPE for Health มหกรรมคอนเสิร์ตการกุศล ศิลปินร่วมใจเพื่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองขึ้น เพื่อนำเงินรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตนี้ซอยเหลือดูแลผู้ป่วยรายได้หน่อยที่มีข้อจำกัดค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินสิทธิ์ครับ และฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยในกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองครับ ซึ่งที่จัดขึ้นในวันที่ 7 กันยายน 2567 นี้เด้ออยู่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นเฮาครับ
คณะแพทย์เนี่ยจัดคอนเสิร์ตมหกรรมการกุศลนะครับเพื่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดนะครับนะโดยใช้คอนเซปต์งานว่าคือ HOPE for Health นะครับความหวังสุขภาพนะครับโดยรายได้ทั้งหมดจากการจัดเนี่ยก็คือมาช่วยผู้ป่วยที่รายได้น้อยนะครับที่มีค่าใช้จ่ายเกินสิทธิ์ต่างๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันเรายอมรับว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเราอยากให้คนไข้ในอีสานของเราทุกคนเนี่ยอย่างที่ท่านนะครับท่านคณบดีบอกว่าอยากให้เข้าถึงเทคโนโลยีที่ดีแต่เทคโนโลยีที่ดีเนี่ยมันมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายนะครับนั้นกองทุนตรงนี้มันก็จะมาช่วยตอบโจทย์ตรงจุดนี้นะครับช่วยให้คนไข้เนี่ยกลับมาสู่ชีวิตปกติได้เร็วที่สุดนะครับ
ครับในส่วนของศิลปินที่จะมาร่วมงานนี่มีท่านใดบ้างครับ
มีเยอะครับก็คือมีจากชมรมหลายๆชมรมนะครับชมรมต่อกรชมรมหมอลำอินเตอร์ต่างๆนะครับโดยมีบอย ศิริชัยนะครับเป็น ตัวแทนนะครับที่จะมาคอยประสานงานคอยต่างๆนะครับที่ทำให้ หมอลำทุกคนมาช่วยกันนะครับแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้มามีส่วนร่วมตรงนี้ครับงานจัดวันที่วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้นะครับโดยงานเริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นนะครับโดยเรามี เรื่องวิชาการเกี่ยวความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดให้คนได้เข้าถึงได้รู้แล้วก็ได้เข้าใจนะครับโดยสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้นะครับโดยผ่านเพจของมหกรรมคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ HOPE for Health นะครับนะสามารถทักไปที่ inbox ได้เลยนะครับเรามีแอดมินคอยตอบนะครับแล้วก็คอยให้ซื้อบัตรบัตรมีหลายราคานะครับเราอยากให้ทุกคนเข้าถึงนะครับบัตร 199 บาทนะครับแต่ถ้าบัตรที่เป็น VIP ก็เริ่มต้นที่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีการถ่ายทอดสดนะครับเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงกับศิลปินอย่างที่ท่านบอกว่าศิลปินมอบสิ่งต่างๆมอบรอยยิ้มให้กับสังคมนะครับเราก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านเพจของคณะแพทย์นะครับท่านสามารถร่วมบริจาคผ่าน QR code หน้าเพจของคณะแพทย์ได้เลยนะครับอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะครับมีความสุขไปกับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับและทำบุญไปพร้อมๆกัน